สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนตัว ซ่อมบอร์ดนะครับ ซ่อมบอร์ด ของ LG นะครับตัวนี้เป็นบอร์ดของเครื่องซักผ้า LG 11 กิโลนะครับ อาการนะครับ อาการของเครื่องตัวนี้นะครับ ปุ่มกด กดไม่ได้นะครับ มีเฉพาะบางปุ่มนะครับที่กดไม่ได้ บางปุ่มยังสามารถกดได้อยู่ ปุ่มไหนกดได้บ้างเนาะ ตอนนี้ผมซ่อมแล้วนะ ปุ่มที่กดได้อะมันจะมีปุ่ม เปิดปิด ปุ่มสตาร์ท แล้วก็ปุ่ม อะไรเนี่ยฝั่งเนี้ย ปุ่มเลือกโหมด ปั่นแห้งนะครับ โอเค การซ่อมนะครับ การซ่อมนะครับ จริงๆมันก็น่าจะเป็น หลายแบบนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวบอร์ดตัวเครื่องนี้นะครับ อาการเสียนะครับ ก็มันจะกดปุ่มบางปุ่มไม่ได้ ทีนี้ เราจะซ่อมยังไงนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ สำหรับ ครั้งแรกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องผ่าบอร์ดก็ได้นะครับ ให้เราทำการ ตรวจเช็คตัวไดโอดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะ นี่นะครับไดโอดตรงมุมซ้ายเนี่ยครับ มุมซ้ายมือของแผงหน้านะครับ ว่ามันขาดหรือว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ไม่ขาดก็จะช็อตนะครับ ตัวนี้จะทำให้ ปุ่มกดใช้ไม่ได้นะครับ มันอาจจะ ตัวเนี้ยมันเสีย ปุ่มกดมันกดได้ไม่ หลายกดไม่ได้หลายปุ่มเลยนะครับ มันก็จะเสียหลายตัว ตัวเนี้ยเครื่องเนี้ยเสีย3ตัวนะครับ ช็อต2ตัวขาด2ตัวขาด1ตัว ทีนี้เหลือตัวหนึ่งแต่ว่าผมก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะว่ามันสภาพมัน ค่อนข้างเก่าแล้วหายไปไหนแล้วไม่รู้ ตัวนี้นะครับ1อาการนะครับ ถ้าปุ่มกดกดไม่ได้นะครับ ให้ตรวจสอบไดโอดตัวนี้นะครับ ว่าช็อตหรือว่าขาดไหม นะครับ ถ้าช็อตหรือว่าขาดก็ การเปลี่ยนนะครับ จะพาบอร์ดด้านล่างก็ได้หรือว่าเราจะตัดขาตรงนี้นะครับ ตัดตรง เอาไอ้ตัวไดโอดเนี่ยออก ตัดช่วยตัวถังมันออกนะครับ ให้มันเหลือขาไว้แล้วก็เอาตัวใหม่มาบักกรีด้านบนเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องผ่าด้านล่าง สำหรับตัวนี้มันมีหลายอาการนะครับ บอร์ดตัวนี้มันเป็นเครื่องที่ ใช้กับเครื่องหยอดเหรียญนะครับ ตัวนี้มันมีหลายอาการแล้วก็สภาพมันค่อนข้างเก่าแล้วเนาะทีนี้ผมก็เลย พาบอร์ดซ่อมอาการอื่นไปด้วยนะครับ แล้วก็มีส่วนในอีกถ้าปุ่มกดกดไม่ได้นะครับ ปุ่มกดกดไม่ได้ก็จะมีตัว ปุ่มกด เสียของมันเองนะครับ ปุ่มกดเสียของมันเองหรือว่าบางปุ่มค้างนะครับ ค้างในที่นี้คือมีการช็อตหรือว่าการ เรียกว่าอะไรมันรั่วภายในนะครับ ก็ลอง เช็คดูนะครับ ก็อาจจะต้องผ่าบอร์ดนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือลายปริ้นขาดนะครับ ถ้ากดไม่ได้เฉพาะบางตัวนะครับ บางตัวนะ คืออาจจะตัวเดียวอย่างเงี้ยกดไม่ได้ หรือว่าปุ่มสตาร์ทเนี่ยที่กดบ่อยๆ ปุ่มกดสตาร์ทที่กดบ่อยๆนะครับ มันมักจะเสีย ก็มา ตรวจเช็ค วัดลายปริ้นนะครับ จากปุ่มสตาร์ทเช่นตัวนี้ปุ่มสตาร์ทเป็นตัว ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็วัดลายปริ้นนะครับ ว่ามัน มีการขาดไหม วัดจนถึงตัว IC ตัวนี้นะครับ ว่ามันขาดไหม ถ้าไม่ขาดก็ ไดโอด แน่นอนครับ ส่วนใหญ่จะเป็นที่ไดโอด ก็มีลายปริ้นขาดแค่นั้นนะครับ IC เสียค่อนข้างยากนะครับ แล้ว ก็จะประมาณนี้นะไอตัวปุ่มกดเสียนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรกดปุ่มไม่ได้นะครับ ยกเว้น ทำหมดทุกอย่างนี้แล้วยังกดไม่ได้ก็ตัวบอร์ดไมโครก็น่าจะมีปัญหานะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดนะครับ ตัวนี้ผมซ่อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอาการหนึ่งนะครับ มันมี2อาการนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะบอกการซ่อมทั้ง2อาการเลย เสียบสายไฟก่อนนะครับ ตอนนี้กดได้หมดแล้วนะครับ อันนี้ลดเสียงนะครับ เดี๋ยวนะ สังเกตดูนะครับ เห็นหรือเปล่า เปิดเครื่องปิด โอเค สังเกตดูนะครับ ตัวนี้ปิดเปิดเครื่องเลยนะครับ อาการนี้ผมยังไม่เปลี่ยนตัวเสียนะครับ ผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้ใช้กับเครื่องหยอดเหรียญนะครับ อาการนี้จะพบบ่อยกับเครื่องหยอดเหรียญนะครับ หรือว่าเครื่องที่ว่าใช้งานบ่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว F นะครับ ตอนนี้มันเป็นแค่ตัว L กับหัวนะครับ ไฟไม่ติดตรงกลางนะครับ เรียกว่าอะไร ตัวนี้มันเป็น segment เนาะ 7 segment คือแถบเลขตรงกลางมันไม่ติดนะครับ แล้วก็สังเกตที่ว่าไฟปุ่มเนี่ยมันจะเป็นปุ่มออโต้ปุ่มนี่นะครับ ไฟอัตโนมัติไม่ติดนะครับ โดยปกตินะครับ เปิดเครื่องมาจะขึ้นตัว F แล้วก็ไฟอัตโนมัติจะติดนะครับ เห็นนะ ผมจะเลือกตัวโปรแกรมอื่นนะครับ นี่นะครับ โปรแกรมอื่นมันติดนะครับ แต่สังเกตนะครับ ตัวเลขนะครับที่เป็นขีดที่อยู่ตรงกลางนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าขั้วอะไรนะครับ จริงๆมันเป็นตัว 16 บิตนะครับ ตัวใช้ตัวเลข 16 บิต มันก็เป็นตัว F A D F อะไรนี่แหละ A B C D โอเค ตัวเลขหาย อาการนี้นะครับ ไฟตัวเลขหายไม่ครบ สว่างไม่ครบ ไฟโชว์พวกเนี้ย โปรแกรมต่างๆ สว่างไม่ครบทุกอันนะครับ พวกเนี้ย ไฟพวกนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะเชื่อมกันหลายตัวนะครับ เลเวลน้ำ เลเวลน้ำตัวนี้แหละ นี่นะครับ เลเวล 8 ไม่สว่างนะครับ ซึ่งตัวเลเวล 8 เนี่ยมันเป็นขั้วเดียวกันกับตัวที่หายไปของตัวเลขแล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้คือผมลองไล่ดูแล้วนะครับ โอเค ตัวอื่นยังสว่างนะครับ ทีนี้ตัวไหนเสียนะครับ โอเค ก็เบื้องต้นไล่ไปตั้งแต่ลายปริ้นนะครับ ลายปริ้นจากตัวที่ไม่สว่าง ไปฝั่งไหนไปฝั่งไหนนะครับ มีการขาดระหว่างทางหรือเปล่า โอเค ถ้าไม่ขาดนะครับ เบื้องต้นเรายังไม่ต้องผ่าก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องผ่า บอร์ดนะครับ ถ้าไม่สว่างแบบนี้ ให้เราทำการตรวจเช็ค R 300 โอห์มนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมถอดตัวเสียไปแล้วนะครับ R 300 โอห์มจะขาดนะครับ ถ้าไฟพวกนี้ไม่ติด บางตัวนะครับ หรือว่าหลายตัวก็อาจจะขาดหลายตัวนะครับ นี่นะครับ ตัว R ตรงนี้นะครับ300 โอห์มนะครับ ขาดนะครับ ตัวนี้ไฟมันไม่สว่างไปชุดหนึ่งใช่ไหมไอ้ขีดหนึ่งหรือว่าหลอดหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ ก็ตัวนี้ผมทำการ ถอด ตัวเสียไปแล้วนะครับทำการตรวจเช็คแล้วก็ถอดตัวเสียไปแล้ว คือ ขาดไปตัวหนึ่งนะครับ 300 โอห์มนะครับ คือตำแหน่ง R หรือว่าตำแหน่งไดโอดพวกนี้ของบอร์ด LG นะครับ ถ้า มันจะอยู่ในตำแหน่งคล้ายๆกันนะครับ อีกบอร์ดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่ง8กิโลนะครับ สังเกตดูนะครับ R 300 R 300 โอห์มนะครับ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งขวา เนี่ยแถวๆนี้เหมือนกัน แล้วก็ตัวไดโอด ตัวนี้นะครับ C1 C8 นะครับ ก็อยู่ในตำแหน่ง เดียวกันนะครับ ทั้งขวามือนะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆไอ้สายเนี่ย สายแพรนะครับ ตรงเนี้ย ก็ถ้าไฟไม่ติดก็ วัด R ก่อน แกะด้านบนเลยวัด R ตัวนี้นะครับ ว่ามันขาดหรือเปล่า ไฟไม่ติดหรือว่าตัวเลขสว่างไม่ครบนะครับ โอเค แล้วก็ ถ้าปุ่มกดไม่ได้ก็วัดไดโอด3-4ตัวนี้ก่อนนะครับ ว่ามันขาดมันช็อตหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะผ่าบอร์ดนะครับ ให้ ตรวจเช็คพวกนี้ก่อน ถ้ามันขาดมันอะไรก็ลองวัด ลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ ถ้ามันขาดมันช็อตก็ลองเปลี่ยนดูก่อน แล้วก็ลอง test บอร์ดนะครับ ถ้ามันใช้ได้เราก็ไม่ต้องผ่าบอร์ดให้มันเสียหายเยอะนะครับ โอเค แล้วก็ มีอะไรอีก เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่เปลี่ยนเนาะ300 โอห์มนะครับ ตรงนี้ใส่ใกล้เคียงได้นะครับ ถ้าไม่มี หรือว่าจะจับ เรียกว่าอะไร จับหลายๆตัวมาขนานมาอนุกรมกันให้ได้ค่าให้ที่เป๊ะหรือว่าที่ใกล้เคียงนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ สูตรตัว R นะครับ เครื่องตัวนี้ที่ผมผ่า บอร์ดด้านล่างนะครับ เพราะว่าผมต้องการดูลายปริ้นลายวงจรด้วยนะครับ ว่ามันอยู่ในสภาพไหนนะครับ ก็จริงๆไม่ต้องผ่า แบบนี้ก็ได้นะครับ แค่ตรวจเช็คด้านบน ก็ได้นะครับ ตัวซิลิโคน ตัวนี้ที่เราแกะออกนะครับ สามารถใช้เทียนไขนะครับลนแล้วก็ให้มัน ละลายไป อยู่ในร่องเดิมนะครับ ให้มันแห้งนะครับ ไม่แนะนำใช้ซิลิโคน ซิลิโคนตัว ที่ใส่กระจกใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่อุดรอยรั่วอุดไหลนะซิลิโคน ตัวนั้นมันจะเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างเกินไปนะครับ เวลา ใส่ไปในตัวบอร์ดหรือว่าโดนตัวตะกั่วตัวลายปริ้นนะครับ จะทำให้ตัวลายปริ้นหรือว่าตัว ตะกั่วเนี่ย มันโดนกัดกร่อนแล้วก็ขาด หรือว่าขึ้นสนิม เร็ว เกินกว่ากำหนดนะครับ เร็วเร็วมากครับ ก็ จะเสียทำให้เสียไวต่อมานะครับ ก็ให้ใช้เทียนไขนะครับลนไฟแล้วก็ให้มันหยดลงไปแล้วก็ให้มันแข็งแห้งแข็งไปนะครับ แต่ว่าสำหรับของผมก็จะมีเทคนิคอีกแบบหนึ่งก็คือ เมื่อทำการซ่อมแบบนี้ แกะบอร์ด แกะลายตะกั่วแบบนี้บักเกลียอะไรซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ให้ใช้ แลกเกอร์นะครับ ยิงก่อนนะครับแลกเกอร์ยิงเพื่อเคลือบลายปริ้นก่อนหนึ่งรอบนะครับแลกเกอร์ใส่นะครับ เคลือบลายปริ้นก่อนนะครับ ค่อยลน เทียนใส่ นะครับ เพื่อไม่ให้ ลายปริ้น เสียเร็วจนเกินไปนะครับ แล้วว่าขึ้นสนิมขึ้น คราบ ต่างๆเร็วเกินไปนะครับ จะทำให้ทน เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้ไปนะครับเมื่อกี้ โอเค สังเกตนะครับตัว F ง่ายๆชัดๆเลยนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะครับสาย จำ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ไฟออโต้ติดนะครับ ตรงนี้เห็นได้ชัดมากนะครับ ดูตรงตัว F ก็ได้ เดี๋ยวผมจะลดแสงนะครับ เพื่อให้เห็น อ้าว นี่นะครับ ตัว F นะครับ ติดชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเป็น ตัวเลขอื่นนะครับ เลข3นะครับ ตรงกลางติดนะครับ เลข4ตรงกลางติดเลข5นะครับ โอเคนี่นะครับ ฝั่งนี้เนาะ กดตรงไหน 16นะครับ เลข6ก็ขีดกลางติด นี่นะครับ 9 3 4 6 5 8 2นะครับ หลักนี้ก็ติดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลักษณะอาการเสียลักษณะเดียวกัน ตัวขีดบน อาจจะไม่ติด ขีดล่างอาจจะไม่ติด ขีดซ้ายขีดขวาอย่างนี้นะครับ ก็ให้เราทำการเนี่ยตรวจเช็คตัว R 300 โอห์มตัวนี้นะครับว่าขาดหรือไม่นะครับ ถ้ามันไม่ขาดเราอาจจะต้องผ่าลายปริ้นดูนะครับ ว่ามี ลายปริ้นขาดหรือเปล่านะครับ ก็ให้ทำการต่อแก้ไขไปนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ การซ่อมบอร์ดของ เครื่องซักผ้า LG นะครับ จริงๆบอร์ดลักษณะนี้มันจะคล้ายๆกันเกือบทุกรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นมากที่เหมือนกันบอร์ดลักษณะนี้นะครับของ LG ก็เนี่ยฝั่งแผงไอ้ฝาที่ให้ดูเมื่อกี้ตัว R แผงหน้านะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ นี่นะครับไดโอดก็จะอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัว R กับตัวไดโอดเนี่ย โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ